ปู่ไพวงษ์บอกว่าปีใหม่เหมือนกับสงกรานต์มากๆ คุณปู่ไพวงษ์ตอบกลับชาวเน็ตหลังเข้ามาถามถึงหลานสาวอย่างน้องปีใหม่ จะได้สืบทอดธุรกิจโบนันซ่าหรือไม่ เรียกได้ว่าแม้เลิกลากันไปแล้วแต่ยังคงเป็นที่สนใจอยู่ตลอดค่ะสำหรับแอปทักษอร ภักสุขเจริญ กับอดีตคนรักอย่างสงกรานต์เตชะณรงค์และต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับสาวแอปและหนุ่มสงกรานต์แม้จะเลิกลากันไป แต่ทั้งคู่ก็ยังคงช่วยกันดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่เป็นอย่างดี อีกทั้งน้องปีใหม่เองก็ยังสนิทกับครอบครัวของคุณพ่อเอามากๆ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของคนในบ้านกันเลยทีเดียว โดยเฉพาะคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ล่าสุดทางด้านของคุณปู่ไพวงษ์ได้ออกมาโพสต์คลิปของหลานสาวอย่างน้องปีใหม่ และโคโมขณะที่กำลังนั่งเล่นอยู่ด้วยกันค่ะ งานนี้ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กลางไอจีถามเอาไว้ว่าปีใหม่กับโคโมน่ารักมากเลยค่ะคุณปู่ จะได้เห็นสิ่งน้อยแห่งโบนันซ่าอย่างที่คุณปู่หวังไว้ไหมคะ งานนี้ทางด้านคุณปู่เองก็ไม่รอช้า รีบเข้ามาตอบว่าแน่นอนครับหนึ่งในสาเหตุที่แอปทักษอรจำใจจะต้องห่างเหินกับสามี อย่างสงกรานต์เตชะณรงค์ก็เพราะประเด็นที่ว่า สงกรานต์นั้นต้องดูแลธุรกิจโบนันซ่าที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมันมีมากมายหลายแขนงทั้งโรงแรม รีสอร์ท สนามกอล์ฟ สวนสัตว์ตลอดจนล่าสุดคอนโดมิเนียมสุดหรูอีกด้วย แม่ก็เรียกได้ว่าเมื่อไม่นานมานี้ที่ทางด้านคุณปู่เขาได้ออกมาตอบหลายคนนั้นก็ชื่นใจแหละค่ะว่า อีกไม่นานคงจะได้เห็นนักธุรกิจหน้าใหม่เข้ามาบริหารโบนันซ่าอย่างแน่นอนค่ะ